ตรงบริเวณสะโพกนะร้าวลงไปขานะครับ ยิ่งเดินนานๆนะก็จะยิ่งปวดมากขึ้นหมอนรองกระดูกมันตีบเข้ามาอย่างนี้นะครับต่อมาพอเราก้มไม่มีหมอนรองกระดูกแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกระดูกตรงนี้ท่าการออกกำลังกายเนี่ยมันจะแตกต่างกับหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทเลยนะกดค้างนับหนึ่ง สอง สามผ่อนอย่างนี้ก่อนนะทำแบบนี้ก่อนหนึ่ง สอง สามผ่อนเคยเจอปัญหามีอาการปวดที่บริเวณนี้ไหมครับตรงบริเวณสะโพกนะร้าวลงไปขานะครับยิ่งเดินนานๆนะก็จะยิ่งปวดมากขึ้นเดินไปสักพักไม่ไหวต้องนั่งลงนะครับพอนั่งลงไปสักพักดีขึ้นกลับมาเดินใหม่กลับมาปวดอีกแล้วใครที่มีอาการนี้อยู่เดี๋ยวเรามาฟังคลิปนี้กันเลยครับ
ก่อนจะเข้าไปชมคลิปอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามให้ช่องของพวกเราด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ
สาเหตุของที่ผมพูดเมื่อกี้นะครับจริงอาการปวดร้าวลงขานี่เกิดได้หลายสาเหตุเลยนะไม่ใช่แค่โรคที่ผมจะพูดโรคนี้นะครับอาจจะเกิดจากหลายๆโรคเลยแต่ที่เจอได้นะครับแล้วก็เป็นปัญหาที่มักจะแก้ไขยากนะถ้าใครที่เป็นโรคนี้แล้วนะครับก็คือโรคกระดูกสันหลังเคลื่อนทับเส้นประสาทครับกระดูกสันหลังเคลื่อนทับเส้นประสาทต่างจากหมอนรองกระดูกทับเส้นนะแต่วันนี้เราจะพูดเฉพาะกระดูกสันหลังทับเส้นนะมาดูที่กระดูกสันหลังก่อน กระดูกสันหลังเราก็จะมีอยู่ห้าชิ้นครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแค่นี้ห้าชิ้นนะข้างบนนี้ก็จะเป็นระดับอกละไอ้ส่วนข้างล่างนี่แหละครับ พออายุเริ่มเยอะขึ้นนะเราก็ใช้งานมันเยอะนะฮะมันจะเกิดการหักและแตกออกมานะครับเนี่ยเดี๋ยวเราเอาแค่บางชิ้นนะมาดูที่โมเดลของผมอันนี้คือกระดูกปกติหมอนรองกระดูกดีมากเลยนะครับก็จะมีกระดูกอยู่สองชิ้นถูกไหมแต่ว่าข้างในกระดูกจะมีไขกระดูกอยู่เราเรียกว่า spinal cord ตรงนี้นะครับทีนี้พออายุเยอะมันเป็นยังไงอายุเยอะมันเป็นอย่างนี้ครับตัวน้ำในหมอนรองกระดูกมันลดลงเนาะ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรหมอนรองกระดูกมันตีบเข้ามาอย่างนี้นะครับต่อมาพอเราก้มไม่มีหมอนรองกระดูกแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกระดูกตรงนี้มันหักครับ ข้อต่อตรงนี้มันหักพอมันหักมันจะเกิดการ translate ก็คือการเคลื่อนไปข้างหน้าในลักษณะนี้ถ้าเคลื่อนประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะเป็นเกรดหนึ่งเคลื่อน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือครึ่งหนึ่งเขาจะเขาจะเอ็กซเรย์ออกมานะต้องวัดโดยการเอ็กซเรย์ให้คนไข้เนี่ยก้มแล้วก็วัดโดยการเอ็กซเรย์ว่ามัน translate มากแค่ไหนนี้ปัญหาของมันมันไม่ได้เกิดกับการหักตรงนี้หรอกครับไม่ได้ว่ากระดูกตรงนี้หักแล้วมันมีปัญหาอะไรแต่ปัญหาที่มันเกิดขึ้นคือพอไอเนี่ยหักตัวที่มันกดทับมันโดนทับอยู่ข้างในตรงนี้ ก็คือ spinal cord ของเรา นะฮะดังนั้นเวลาที่เราเดินเนี่ย spinal cord พวกนี้มันจะโดนกดทับแล้วก็จะทำให้เรารู้สึกว่าปวดร้าวลงขาบางคนนะรู้สึกขาชาบางคนรู้สึกขาอ่อนแรงนะถ้าทับมากๆทับนานๆก็จะทำให้กล้ามเนื้อขาลีบได้เลยบางคนกลั้นปัสสาวะอุจจาระไม่ได้นะครับดังนั้นใครที่มีอาการพวกนี้อยู่เรามาสามารถวิธีมาดูวิธีบริหารกันว่าเราจะบริหารลดอาการนะครับที่มันปวดตรงนี้ได้อย่างไรใครมีอาการนี้อยู่มาดูเลยเนาะอ่ะมาดูกันนะครับทีนี้ อย่างแรกอย่างที่บอกพอมันเป็นไขสันหลังทับท่าการออกกำลังกายเนี่ยมันจะแตกต่างกับหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทเลยนะดังนั้นคนที่เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นถ้ามาทำท่านี้อาจจะแย่ลงก็ได้โอเคบอกไว้ก่อนนะครับดังนั้นคนที่เป็นท่าพวกนี้ ก็สามารถทำได้สบายๆแต่ถ้าใครที่ทำตามผมแล้วรู้สึกว่ามัน เอ่อมันหนักขึ้นมันปวดมากขึ้นให้ให้เลิกทำแล้วไปพบนักกายภาพก่อนให้เขาตรวจก่อนว่าเราเป็นจริงหรือเปล่านะครับจริงๆโรคพวกนี้มันสามารถรักษาได้ด้วยนะถ้าเผื่อเป็นแค่ประมาณเกรดหนึ่งเกรดสองเราสามารถรักษาให้หายได้แต่ว่าถ้าเป็นประมาณเกรดสามเกรดสี่ขึ้นไปเนี่ยต้องผ่าตัดถ้าเกรดหนึ่งเกรดสองเราสามารถทำให้มันอาการปวดลดลงไม่ได้ทำให้กระดูกมันติดกันนะแต่ว่ามันจะทำให้อาการปวดลดลงได้เนาะโอเคไปพูดนาน ท่าที่หนึ่งให้เราเริ่มจากนอนหงายก่อนเลยนะครับนอนหงายแบบนี้เราจะสอนท่าออกกำลังกายเพื่อลดอาการปวดก่อนเนาะให้เริ่มจากการกอดเข่าชิดอกนะครับ กอดเข่าทีละข้างก่อนก็ได้นะครับแบบนี้ นะครับ ทีนี้พอเรารู้สึกว่ากอดได้โดยที่อาการปวดมันดีขึ้นนะครับ คือก่อนจะมาทำเนี่ยเราต้องมีสัญญาณอย่างที่ผมบอกนะก็คือเดินไปสักพักอาการปวดมากขึ้นแต่พอนั่งแล้วอาการปวดมันดีขึ้นเราค่อยมาทำท่าบริหารพวกนี้เนาะ เปลี่ยนขาเหมือนกันเลย แบบนี้ กอดค้างนับหนึ่งสองสามผ่อนอย่างนี้ก่อนนะทำแบบนี้ก่อนหนึ่งสองสามผ่อน หนึ่งสองสามผ่อนอย่างนี้นะครับ หนึ่งสองสามผ่อนนะครับหลังจากนั้นเราลองกอดทีละข้างเลยกอดค้างนะครับทีนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดไปจนถึงยี่สิบ แล้วก็ผ่อนสลับขา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามไปจนถึงยี่สิบ แล้วผ่อนทำสามถึงห้ารอบสลับขานะซ้ายขวาซ้ายขวาไปเรื่อยๆนะครับ หลังทำเสร็จต้องพักสักครู่หนึ่งนะอันนี้ผมทำแบบเร็วๆมันจะได้ไม่ ไม่ยืดยาวไป แต่ว่าเวลาเราทำเสร็จให้เรา พักแล้วก็เช็คอาการพักแล้วเช็คอาการนะครับอย่าทำแบบเร็วแบบผมเนาะค่อยๆทำนะครับ แล้วเช็คอาการก่อนหลังทำเป็นยังไงทำแล้วรู้สึกยังไงถ้ารู้สึกดีรู้สึกเบาให้ทำต่อไปเลยนะครับ อ่าสมมุติว่าเราทำแล้วรู้สึกดีขึ้นนะแล้วกอดเข่าคู่เลยทีนี้ กอดเข่าคู่ไปเลยอ่าค้างไว้นับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ไปจนถึงยี่สิบเลยแล้วก็ผ่อน ทำห้ารอบถึงสิบรอบเลยนะครับถ้าทำแล้วรู้สึกดีขึ้นนะก็ทำต่อเลยนะครับกอดเข่าเลยทีนี้ กอดคู่เลยนะครับ จะต่างกันกับหมอนรองกระดูกทับเส้นนะผมไม่ได้สอนแบบนี้นะหมอนรองกระดูกนะ นะครับทำแล้วแย่ลงเลยนะครับต้องระวังนิดนึงเนาะ ผ่อน นอกจากว่าถ้าเผื่อเราเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นที่มันเริ่มดีขึ้นมากๆแล้วเนี่ยเราก็มาทำท่านี้ได้นะครับ อ่า ปึ๊บจนครบ โอเคไหม ประมาณนั้นนะ แค่นี้ แล้วก็พักแล้วก็เช็คอาการเป็นยังไงบ้างเออดีขึ้นไหมนะปวดดีขึ้นไหมอาการชาปลายเท้าอาการปวดร้าวลงขาดีขึ้นไหมถ้ามันดีขึ้นคือมันจะต้องหดสั้นเข้ามาอาการปวดที่น่องมันต้องดีขึ้นละเหลือที่ขาอย่างเงี้ยครับแล้วเราก็มาซ้ำแล้วเราทำอย่างนี้ครับถ้าใครเป็นเยอะทำทุกชั่วโมง ใครเป็นน้อยหน่อยก็สามชั่วโมงครั้งนะครับทำอย่างนี้ทุกวัน พอได้ไหมอันนี้คือลดอาการปวดนะต่อไปเราสามารถนั่งทำได้บนเก้าอี้เราอย่างที่บอกว่า เวลาที่เราเดินช้อปปิ้งแล้วเราปวดเราอะไรเราก็จะมานั่งพักใช่ไหมเราก็นั่งพัก ระหว่างที่เรานั่งพักเราสามารถบริหารได้ด้วยนะจริงๆแล้วอ่ะเรานั่งพักโดยการก้มหลังลงไปในลักษณะนี้ อันนี้ก็จะลดอาการปวดเพราะว่าอะไรมาดูวิธีทำไมถึงบอกว่าก้มหลังแล้วมันดีขึ้นคืออย่างนี้ครับเวลาที่เราก้มหลังอ่ะ ช่องว่างของไขสันหลังตรงนี้มันจะเปิดออกเห็นไหม อ่ะดูตรงนี้มันจะเปิดอย่างนี้ พอมันเปิดอย่างนี้การกดทับของไขสันหลังมันจะน้อยลงแต่อย่างที่บอกนี่คือชั่วคราวนะครับมันคือลดอาการได้ชั่วคราว นะพอกลับมาเดินมากลับอะไรก็จะปวดอีกดังนั้นวิธีการที่จะเพิ่มให้มันดีขึ้นแบบ มากกว่านี้ต้องออกกำลังกายให้กล้ามเนื้อรอบๆหลังเนี่ยมันแข็งแรงแล้วก็พยุงให้ตัวกระดูกที่มันหักเนี่ยมันช่วยอยู่กับที่ได้ ซึ่งถ้ามันเคลื่อนมากมันก็ไม่อยู่ <laughs> ก็ทำบ่อยๆเอาโอเคต่อนะครับเมื่อกี้ผมบอกท่านี้เนาะท่าที่หนึ่งต่อไปท่าที่สองเราก้มตัวแตะ จับข้อเท้าเลยหรือก้มแตะพื้นก็ได้แบบนี้ นะครับนับหนึ่ง ถึงสิบ แล้วกลับมา ถ้าใครเป็นหมอนรองกระดูกทำท่านี้นี่ได้เข้าโรงพยาบาลเลย <laughs> บอกไว้ก่อนนะครับ ไม่ได้แต่ว่าถ้าใครเป็นพวกกระดูกสันหลังเคลื่อนทับเส้นเนี่ยทำท่านี้จะดีนะครับ สอง นับถึงสิบ แล้วกลับโอเคไหมประมาณนี้เอาใหม่สามอึ๊บ กลับ พอได้ไหมครับนี่นะ แล้วทำสิบครั้งเป็นหนึ่งเซต แล้วแต่ละเซตนะพอทำครบแล้วก็เช็คอาการปวดลงขาที่ไปเดินแล้วมีอาการปวดมากอ่ะมันดีขึ้นไหมถ้าทำแล้วมันดีขึ้นเราก็ทำต่อได้เซตที่สองเซตที่สามโอเคไหมแค่นั้นนะครับแล้วก็มาจบที่ท่านอนหงายเนาะ จริงบนเตียงสามารถทำท่านอนคว่ำได้ด้วยนะแต่ท่านอนคว่ำมันจะเป็นแบบนี้ครับ เป็นการคุกเข่าแบบนี้แล้วก็ยืดลงไปในลักษณะนี้ เราจะนั่งทับก้นลงไปแบบนี้เห็นไหม แล้วก็ทับไปเลยค้างไว้ นับหนึ่งถึงยี่สิบ แล้วก็ผ่อนทำสามถึงห้ารอบเหมือนกันนะครับประมาณนี้เป็นหนึ่งเซตเนาะ แล้วก็ทำสักเซตสองเซตนะครับ แล้วเช็คอาการทุกเซตด้วยนะ แต่ละเซตทำเสร็จแล้วมันเป็นยังไงถ้าคุณทำถูก สิ่งที่มันจะต้องแสดงออกมาคืออาการปวดต้องดีขึ้นนะถ้าใครทำแล้วรู้สึกโอ้ยยิ่งปวดกว่าเดิมได้หยุดทำได้แล้วน่าจะไม่ใช่ไม่ใช่ทางของเราแล้วนะครับโอเคเนาะประมาณนี้ เอ นี่คือท่า ลดอาการปวดนะท่าออกกำลังกายลดอาการปวดอย่างเดียวไม่ใช่ท่าเพิ่มความแข็งแรงซึ่งจริงจะมีอีกหลายท่าคงสอนเท่านี้ก่อนเดี๋ยวมันจะยาวไปใครอยากได้คลิปคอมเมนต์ว่าอยากได้ท่าเพิ่มความแข็งแรงข้างล่างเดี๋ยวจะเล่า ให้ฟัง หรือจะไลฟ์ให้ฟังรอบหน้า
และเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการของพวกเรานะครับสำหรับท่านใดที่ชอบคอนเทนต์ของพวกเราอยากจะสนับสนุนช่องของพวกเราอยากให้เราทำคอนเทนต์ดีๆอย่างนี้ตลอดไปสามารถกดได้ที่ผู้สนับสนุนข้างล่างของคลิปเราได้นะครับหรือใน YouTube Channel ก็สามารถกดที่ผู้สนับสนุนหลักของเราได้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Pas de soleil, pas de soleil.